โอ้ my gosh ให้เขาพักผ่อนบ้างเถอะทุกคน ให้เขาพักผ่อนเนี่ย เอาเพลงอีกพะนะ ของขวัญปีใหม่ยาดมฟินดีไหมคะ ไม่โทร เขาโทรหากันจนวินแล้วจะมาโทรอะไรอีกโทรแต่ย้ำออกซื้อบดี เพิ่นเป็นนางเอกช่องเขาไปหาโทรหาเพิ่น เกลื่อนบ่ได้เด้ เขาเป็นนางเอกช่องไปหาโทรหาเกลื่อน ตำหน้าตำหลังไม่ได้นะ เปิดไฟก่อน เขาเป็นนางเอกช่องที่21โทษตำหน้าตำหลังบ่ได้เด้ ไม่ได้ เขามีงานมีการทำ ถ้าอยากจะเมาก็เอาเลยโทษนิดนึงพอนะโอ้ย ยายข่อยนั่นแหละ แต่เขาจะว่าข่อยอยากโทษอีกล่ะยากข่อยอีกล่ะ เต้นนี่ก็ยากอยู่ ข่อยใกล้ผู้ใดก็ยากน้ำข่อย จะเป็นยานแต่ข่อยมีแห้งมีความสุข แล้วก็ว่าช่องอวตารแล้วก็ว่าข่อยคบเพื่อนคบผู้นี้ คบผู้ใดว่าสิมาวุ่นบ้ายอย่างคนดิฮือ เอ อัน ข่อยเห็นอยู่อันผู้ใดคนหนึ่งว่าสับซอข่อยระบบมาซ่าข่อยคานบ่น้ำ ว่าข่อยไปเชิงผู้นั้นว่าข่อยไปเชิงผู้นี้ ไก่ข่อยเชิงนะข่อยก็อยากเชิงอยู่ดี เออ ข่อยอยาก เอ้ย ปนเราเป็น FC พยาบาลฟินแลนด์ อวยพยาบาลฟินแลนด์ช่องติ๊กตงติ๊กตอก ซุ้มนี่ล่ะเพื่อนล่ะเอ้ย แอนตี้เฮา เอาเจ้าฮักข่อยข่อยก็ฮักเจ้าดิ คันเจ้าซ้ำข่อยข่อยก็ฮักเจ้าคือเก่า ข่อยแล้ว ข้านบอกแม่พี่น้องข่อยเป็นคนเดียวว่า หลังมาข่อยข้านปะทะกับอันนี้แล้วแต่สีบ้ากันนะแม่เอาเลยเธออยากใช้เป็นไงเธอเอาเลย ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ความรักเป็นสิ่งสวยงาม เมื่อเรามีความรักเราก็จะ เกิดอะไรขึ้น อยู่อย่างนี้แหละอยากอยู่เงียบเงียบเพียงเราสองคน สะสางเรื่องราวสับสน สองคนเฮานอนคุยกัน ไม่หรอกจริงๆแล้วชีวิตผมอ่ะ ผมก็ไม่อยากพูดเนาะมันพูดแล้วก็ดูแรง ห้ามผมไปใกล้คนนั้นห้ามผมไปใกล้คนนี้ ผมก็เลยว่าเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตข่อยตี ข่อยงงแหงงงตาแตกข่อยคือบ่ได้ไปผิดลูกผิดเมียผู้ใดข่อยคือทำมาหากินอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเขาคือจัง เอ็นดูเอ็นยังข่อยอยู่ข่อยไปใกล้ผู้ใดกับบ่ได้ ช่วงนึงไปใกล้ เอาช่วงนึงไปใกล้อันคุณลูกแก้วกับบ่ได้ไปใกล้ผู้นี้กับบ่ได้ อ้าวมันเป็นแบบใดก็ดอกสนันตะเว้ย หรือบุงกูใกล้ผู้ใดกับบ่ได้จะคน แล้วเบิ่งเจ้าของ อยู่บ้านมีหอดลูกมีหอดผัว มาห่วงเฮาอันนั้นอันนี้เฮ็ดหยัง ธุระหยังแม่แม่ธุระหยังนั่นแหม ก็อยากจะเว้าอยู่กับว่าแรงไปอีกล่ะอ้า ธุระหยัง งานมันก็บ่ได้บกพร่อง งานอาชีพฉันก็สร้าง ธุระหยังจังสิมาห้ามฉันเป็นอันปีนี้มันธุระหยังก่อน บางที่ก็ต้องช่วยตั้งสติ รักไผก็สร้างแต่ว่าเขาต้องให้เกียรติ ซึ่งกันความเป็นคนของกัน ซึ่งกันและกันเด้ บอกข่อยงงแค่ว่าเป็นอย่างตัวบงการชีวิตฉันนะแม่ ฉันถามแค่นั้น เพื่อ <laughs> ข่อยคือจะหัว เอาเวลาไป พัฒนาชีวิตเจ้าของมันดีมันเลิศมันเป็นอย่างคนน่ะนะ ข่อยนำบาซ่าได้เพราะ ข่อยทำมาหากินเลี้ยงทีมงานข่อยไป ตราบใดที่เรา ทำความดีเดินทางสายกลาง ไม่โกงใคร ไม่ทำร้ายจิตใจใคร รักดี รักศีลธรรม อันดีงาม เราอยู่ยาวๆไม่มีอะไรมาเอาเราลงได้ จำไว้เด็ดขาดเลยโตเกียวมิวสิกลูกเต้าเหล่าหลานผมจะสอนเสมอว่า อีหยังก็สร้างเฮาคิดดีทำดี เฮาบ่แม่นเฮ็ดบ่ผิดศีลผิดธรรมบ่คบสู่สู่หญิงสู่ชายเฮาหากินยาวๆแล้วเด้อลูกเอ้ยอันนี้ก็ได้ คันเสียหันเสียพี่จันพี่ได้มาผิดศีลย้อนว่านซ้ำนี่บ่โอ้ยชีวิตข่อยมันผ่านหยังมาหลายแล้ว ข่อยก็คือสิบ่ เป็นผีบ้าหรอกมั้งแม่นบ่ล่ะ ข่อยก็ ใช่จะไปจังไหนพี่น้องกับ บอกเลยแค่ว่า เราทำดีคิดดี ยึดมั่น แต่เรากินไวน์นะ <laughs> แต่เรากินไวน์นะเธอเรา <laughs> เป็นคนดีแต่เรากินไวน์นะ เรากินไวน์ มันเป็นแบบว่า ต้องให้เขาไปสนใจ เพิ่นผู้เดียวจังสิบอก ข่อยตื่นมาข่อยก็มีสังคมข่อยสังคมหนึ่งข่อยมี800สังคม ข่อยยึดอันบ่ได้ไลฟ์สดข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยสิมีสามีข่อยก็มีหมู่มีพวกข่อยที่เขาบ่ได้ออกสื่อออกหยังก็หลายโพดชีวิตข่อยนะ ตั้งแต่มาอยู่ขอนแก่นนะ ได้ใช้ชีวิตเยอะมากขึ้น ได้เจอความเจริญรุ่งเรืองเจริญหูเจริญตาเจริญทางความคิดเจริญทางการใช้ชีวิต มาอยู่สังคมที่มันเจริญจริงๆบ่ได้อยู่ในป่าดงพงไพ่ บ่เห็นป่าเห็นหมอก อันนี้เห็นเบิดทุกอย่าง แต่ดีที่สังคมเราข้ามมีแต่คนดีๆส่งเสริมในทางที่ดี ก็ได้ก็ไม่แต่ว่าไม่อย่างสมุนก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง วันนี้บางบอกวันนี้บ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วผมน่ะ ผมยังย้ำเสมอว่าผมทำงานเด้อผมทำงานผมเหตุการณ์เหตุงานน่ะล่ะผมกับ ทำการทำงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปอยู่มาแม่น้ำนี่แหละตัวเขียวมิวสิคอนนี่แหละพี่น้อง เฮาซ้ำนี่เฮา สติเฮามันต้องดีเด้เพราะเฮ็ดหลายอย่างเปิดทั้งผับธุรกิจทั้งมันหลายอย่างไหนจะเปิดร้านตำมะรุ่งอีก แล้วก็ เราก็คิดว่าเราก็25 ปีแล้วนี่นาเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราสร้างอาชีพให้คนนี่หว่าเราพาคนมาขนาดนี้โอ้ยเราเก่งแล้วนะบิ๊กมึงเก่งแล้วนะพี่ยันฟิแลนมึงเก่งแล้วนะ มึงสุดยอดแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้ว อะไรก็ช่าง อิหยังกะสร้าง ตอนนี้เด้อเฮ็ดชีวิตให้มั่นคง ข่อยบ่ไฟหยังพี่น้อง ข่อยไฟอย่างเดียวคือ ลูกน้องข่อยต้องกินข้าวกินน้ำงานต้องทำลูกก็ต้องเติบโตเจ้าของก็เฒ่าไปหน้า มันลำมาก่อยบ่ได้บ่ซื้อข่อยมาลำมาก่อยบ่ได้พี่น้อง ข่อยย้ำเลยว่าข่อยมาลำมาก่อยบ่ได้ เพราะหยังย่าข่อยก็เฒ่าแล้ว นอนติดเตียงก็ต้องส่งทุกเดือน ลูกข่อยก็2 คน จังได้ กับมาลำมาก่อยบ่ได้เด้อขาดเด้อพี่น้องเด้อ เขาจะบอกไว้แค่นั้นล่ะ พูดเลยนะมากองมาเก่งอยู่นี่ แต่ส่วนเรื่องของอนาคตกะจังว่ากันพี่น้อง ตอนนี้กะอยู่น้ำหมูน้ำพวกไปโทรหาหมูหาพวกดึกดื่นมากกะ ก็ว่าได้ว่าน้ำหมูน้ำพวกหันลาอันนี้ก็ได้ <laughs> น่าสั่นแล้ว จังชั่นแล้ว เปิดวงแล้วมีงานที่พัทยาไหม ที่ค่ายมีตำแหน่งบ้างไหมที่ค่ายเหรอครับ ที่ค่ายตอนนี้ผมรับสมัครหลายตำแหน่งอยู่ดิ ถ้าเปรียบ เราดังสถานี ก็คงเป็นสถานีความฝัน ต้องแหวก ต้องอย่างก่อนต้องแหวกขวากหนามความกดดัน สร้างดาวสร้างฝัน ให้คนมากมาย ใครเราจะรู้เบื้องหลัง บางครั้งท้อจังแอบนั่งร้องไห้ ปั้นคนให้เด่น ให้ดังมั่งมีมากมาย เราเจ็บเจียนตาย ใครเราจะรู้ความจริง ดังขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน และต้องก้าวผ่านขวากน้ำปัญหา เหนื่อยท้อ ไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา ภาระเต็มบ่า ก็ต้องทนไว้ ต้องกล้ำกลืนทนยืนบนความเดียวดาย ใครจะเข้าใจ คนอยู่เบื้องหลังอย่างเรา ต้องกล้ำกลืนทนยืนบนความปราชัย ใครจะเข้าใจ สถานีความฝันอย่างเรา เป็นที่พักพิงหัวใจ ส่งถึงเส้นชัย ให้ใครที่อยากเป็นดาว แต่เราเอง ยังมีบาดแผลความเหงา ดังหนังเรื่องเศร้า ที่เรากับน้ำตาใจ เพลงนี้ผมจะร้องบนเวทีตอนเปิดวงนะครับชื่อเพลงสถานีความฝัน เป็นเนื้อหาที่ มันอธิบายได้ ค่อนข้างดี นะครับ ก็มันเป็นเพลงที่ชื่อว่าสถานีความฝัน ถ้าเปรียบเราดังสถานี ก็คงเป็นสถานีแห่งความฝัน ที่ต้องผ่านขวากน้ำความก็จะ เกิดอะไรขึ้น อยู่อย่างนี้แหละอยากอยู่เงียบเงียบเพียงเราสองคน สะสางเรื่องราวสับสน สองคนเฮานอนคุยกัน ไม่หรอกจริงๆแล้วชีวิตผมอ่ะ ผมก็ไม่อยากพูดเนาะมันพูดแล้วก็ดูแรง ห้ามผมไปใกล้คนนั้นห้ามผมไปใกล้คนนี้ ผมก็เลยว่าเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตข่อยตี ข่อยงงแหงงงตาแตกข่อยคือบ่ได้ไปผิดลูกผิดเมียผู้ใดข่อยคือทำมาหากินอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเขาคือจัง เอ็นดูเอ็นยังข่อยอยู่ข่อยไปใกล้ผู้ใดกับบ่ได้ ช่วงนึงไปใกล้ เอาช่วงนึงไปใกล้อันคุณลูกแก้วกับบ่ได้ไปใกล้ผู้นี้กับบ่ได้ อ้าวมันเป็นแบบใดก็ดอกสนันตะเว้ย เราบ่กูใกล้ผู้ใดกับบ่ได้จักคน แล้วเบิ่งเจ้าของ อยู่บ้านมีหอดลูกมีหอดผัว มาห่วงเฮาอันนั้นอันนี้เฮ็ดหยัง ธุระหยังนั่นแหมธุระหยังนั่นแหม ก็อยากจะเว้าอยู่กับว่าแรงไปอีกล่ะอ้า ธุระหยัง งานมันก็บ่ได้บกพร่อง งานอาชีพฉันก็สร้าง ธุระอย่างนี้สิมาหามฉันเป็นอันปีนี้มันธุระหยังก่อน บางที่ก็ต้องช่วยตั้งสติ รักไผก็สร้างแต่ว่าเขาต้องให้เกียรติ ซึ่งกันความเป็นคนของกัน ซึ่งกันและกันเด้ บอกข่อยงงแค่ว่าเป็นอย่างตัวบงการชีวิตฉันนะแม่ ฉันถามแค่นั้น เพื่อ <laughs> ข่อยคือจะหัว เอาเวลาไป พัฒนาชีวิตเจ้าของมันดีมันเลิศมันเป็นอย่างคนน่ะนะ ข่อยนำบาซ่าได้เพราะ ข่อยทำมาหากินเลี้ยง ทีมงานข่อยไป ตราบใดที่เรา ทำความดีเดินทางสายกลาง ไม่โกงใคร ไม่ทำร้ายจิตใจใคร รักดี รักศีลธรรม อันดีงาม เราอยู่ยาวๆไม่มีอะไรมาเอาเราลงได้ จำไว้เด็ดขาดเลยโตเกียวมิวสิกลูกเต้าเหล่าหลานผมจะสอนเสมอว่า อีหยังก็สร้างเฮาคิดดีทำดี เฮาบ่แม่นเฮ็ดบ่ผิดศีลผิดธรรม บ่คบสู่สู่หญิงสู่ชายเฮาหากินยาวๆเด้อลูกเอ้ยอันนี้ก็ได้ คันเสียหันเสียพี่จันพี่ได้มาผิดศีลย้อนว่านซ้ำนี่บ่โอ้ยชีวิตข่อยมันผ่านอย่างมาหลายแล้ว ข่อยก็คือสิบ่ เป็นผีบ้าหรอกมั้งแม่นบ่ล่ะ ข่อยก็ ใจจะไปจังไหนพี่น้องก็ บอกเลยแค่ว่า เราทำดีคิดดี ยึดมั่น แต่เรากินไวน์นะ <laughs> แต่เรากินไวน์นะเธอเรา <laughs> เป็นคนดีแต่เรากินไวน์นะ เรากินไวน์ มันเป็นแบบว่า ต้องให้เขาไปสนใจ เพิ่นผู้เดียวจังสิบอก ข่อยตื่นมาข่อยก็มีสังคมข่อยสังคมหนึ่งข่อยมี800สังคม ข่อยยุดอันบ่ได้ไลฟ์สดข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยสิมีซ้ำมีข่อยก็มีหมู่มีพวกข่อยที่เขาบ่ได้ออกสื่อออกหยังกะหลายโพดชีวิตข่อยนะ ตั้งแต่มาอยู่ขอนแก่นนะ ได้ใช้ชีวิตเยอะมากขึ้น ได้เจอความเจริญรุ่งเรืองเจริญหูเจริญตาเจริญทางความคิดเจริญทางการใช้ชีวิต มาอยู่สังคมที่มันเจริญจริงๆบ่ได้อยู่ในป่าดงพงไพ่ บ่เห็นป่าเห็นหมอก อันนี้เห็นเบิดทุกอย่าง แต่ดีที่สังคมเราข้ามมีคนดีๆส่งเสริมในทางที่ดี ก็ได้ก็ไม่แต่ว่าไม่อย่างสมุนก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง วันนี้บ้างบอกวันนี้บ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วผมน่ะ ผมยังย้ำเสมอว่าผมทำงานเด้อผมทำงานผมเหตุการณ์เหตุงานน่ะล่ะผมกับ ทำการทำงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปอยู่มาแม่น้ำนี่แหละตัวเขียวมิวสิกเฮานี่แหละพี่น้อง เฮาซ้ำนี่เฮา สติเฮามันต้องดีเด้เพราะเฮาเฮ็ดหลายอย่างเปิดทั้งผับธุรกิจทั้งมันหลายอย่างไหนจะเปิดร้านตำมะรุ่งอีก แล้วก็ เราก็คิดว่าเราก็25 ปีแล้วนี่นาเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราสร้างอาชีพให้คนนี่หว่าเราพาคนมาขนาดนี้โอ้ยเราเก่งแล้วนะบิ๊กมึงเก่งแล้วนะพี่แอนฟิแลนมึงเก่งแล้วนะ มึงสุดยอดแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้ว อะไรก็ช่าง อิหยังก็สร้าง ตอนนี้เด้อเฮ็ดชีวิตให้มั่นคง ข่อยบ่ไฟหยังพี่น้อง ข่อยไฟอย่างเดียวคือ ลูกน้องเขาต้องกินข้าวกินน้ำงานต้องทำลูกก็ต้องเติบโตเจ้าของก็เฒ่าไปหน้า มันลำมาก่อยบ่ได้บ่ซื้อข่อยมาลำมาก่อยบ่ได้พี่น้อง ข่อยย้ำเลยว่าข่อยมาลำมาก่อยบ่ได้ เพราะหยังย่าข่อยก็เฒ่าแล้ว นอนติดเตียงก็ต้องส่งทุกเดือน ลูกข่อยก็2 คน จังได้กับมาลำมาก่อยบ่ได้เด็ดขาดแต่พี่น้องเด้อ เขาจะบอกไว้แค่นั้นล่ะ พูดเลยนะมากองมาเก่งอยู่นี่ แต่ส่วนเรื่องของอนาคตกะจังว่ากันพี่น้อง ตอนนี้กะอยู่น้ำมูน้ำพวกไปโทรหาหมูหาพวกดึกดื่นมากกะ ก็ว่าได้ว่าน้ำมูน้ำพวกหลาอันนี้ก็ได้ <laughs> น่าสั่นแล้ว จังชั่นแล้ว เปิดวงแล้วมีงานที่พัทยาไหม ที่ค่ายมีตำแหน่งบ้างไหมที่ค่ายเหรอครับ ที่ค่ายตอนนี้ผมรับสมัครหลายตำแหน่งอยู่ดิ ถ้าเปรียบ เราดังสถานี ก็คงเป็นสถานีความฝัน ต้องแหวก ต้องอย่างก่อนต้องแหวกขวากหนามความกดดัน สร้างดาวสร้างฝัน ให้คนมากมาย ใครเราจะรู้เบื้องหลัง บางครั้งท้อจังแอบนั่งร้องไห้ ปั้นคนให้เด่น ให้ดังมั่งมีมากมาย เราเจ็บเจียนตาย ใครเราจะรู้ความจริง ดังขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน และต้องก้าวผ่านขวากน้ำปัญหา เหนื่อยท้อ ไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา ภาระเต็มบ่า ก็ต้องทนไว้ ต้องกล้ำกลืนทนยืนบนความเดียวดาย ใครจะเข้าใจ คนอยู่เบื้องหลังอย่างเรา ต้องกล้ำกลืน ทนยืนบนความปราชัย ใครจะเข้าใจ สถานีความฝันอย่างเรา เป็นที่พักพิงหัวใจ ส่งถึงเส้นชัย ให้ใครที่อยากเป็นดาว แต่เราเองยังมีบาดแผลความเหงา ดังหนังเรื่องเศร้า ที่เรากับน้ำตาใจ เพลงนี้ผมจะร้องบนเวทีตอนเปิดวงนะครับ ชื่อเพลงสถานีความฝัน เป็นเนื้อหาที่มันอธิบายได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็มันเป็นเพลงที่ชื่อว่าสถานีความฝัน ถ้าเปรียบเราดังสถานี ก็คงเป็นสถานีแห่งความฝัน ที่ต้องผ่านขวากหนามความกดดัน สร้างดาวสร้างฝันให้คนมากมาย ใครเล่าจะรู้เบื้องหลัง บางครั้งท้อจัง แอบนั่งร้องไห้ ปั้นคนให้เด่น ให้ดังมั่งมีมากมาย แต่เราเจียนตาย ฟูมฟายกับโชคชะตา ดังขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน และต้องก้าวผ่าน ขวากหนามปัญหา เหนื่อยท้อไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา ภาระเต็มบ่า ก็ต้องทนไว้ ต้องกล้ำกลืนทนยืนบนความเดียวดาย ใครจะเข้าใจ คนอยู่เบื้องหลังอย่างเรา ต้องกล้ำกลืนทนยืนบนความปราชัย ใครจะเข้าใจ สถานีความหลังอย่าง